สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป. ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งเถียงยายลาว กินตำบักหุ่งโบราณกินอยู่ร้านก็มีแซ่บคือเฮือนเฮาลาวอะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งยายเพิ่นกำลังจัก มา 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 ยายลาวละตำได้แล้ววะ นั่นละจักแล้ว กระเทียมมา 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 กระเทียมแล้วก็มะขิดลาวอะ
เอาเผ็ดบ่ติ กูจะบอกเลยเนาะ เดี๋ยวบอกนอน
อันนี้สายลักเด้อพี่น้อง อันนี้สายลอย สายลอย อันนี้ไปลอยมะเขือซะก่อนเพิ่นว่า <laughs> ลอยนำมีทันพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดงเต็มต้น เบิ่งก่อน ผู้
เดี๋ยวขอมักถั่วหน่อยนะ จับดูก่อน เอาหน่วยหนึ่งเนาะ เห็นหน้าหรือเปล่า
เห็น
ว้าย
เอาตอนมันนำบ่ บัดเสร็จนะ ก็สิดึงเอาไปเมี่ยงตำบักหุ่ง
ผู้ลักเอาของยายก็ดึงแฮงแท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย ดังตุ๊บดังตุ๊บโลดหัว เห็นว่าเพิ่นมีได้ปูก็ดี
แม่เตี้ยมึงพอดีแล้วบ่
เออ อย่าถามข้อยดอก
โยมมึงระวังดีเด้อ
เยอะ ถามข้อย ข้อยว่ามันจาง แต่มันก็สิเค็ม
เออ
เพราะว่าเฮาไปชิม เฮาก็สิว่ามันจาง จะกินก็สิว่าเค็ม
ขัวหมู
อ๋อล่ะพี่น้องได้เวลาแล้วบัดนี้เบิ่ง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 ผู้แนวแกมก็มีทั้งโคกุ้งมีผักบงผักสลัด นี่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 มะระขี้นกนี่อึลงไปโอ้โหแนวแกมบัดกินซุ่มแซวหลายคน พี่น้องลงไปอ้ายชายหญิงมากินนำกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งโบราณ ฮ่าฮ่าฮ่ายายเพิ่นนั้นเพิ่นว่าเด้อกินสดมีคักมันเด้อเดี๋ยวกันละเอาไปจ้ามเด้อเพิ่นว่า <laughs> เอาไปจ้ามซะก่อนเพิ่นน่ะ แหน่เจ้าของเมนูเพิ่นก็มาซีมเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาหลายคนเนาะโอ้ยหลายมือแซ่บเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวหลายคนกินข้าวยามเที่ยงเนาะเทโลดเพิ่นว่าสาวเพิ่นนี้เพิ่นว่า เทอึลงไปเลยเพิ่นว่า
แล้วก็อย่าง
แขก เขาคือได้พัก
แขกไปอย่างแค่
ผักขมา กินกับก้อยกุ้ง
ก็ยังวะ
ไปเลี้ยง ควายเหรอ
เป็นยังไงผักขมามันคือตำบักหุ่ง
กับก้อยกุ้ง
อ๋อ
นี่ แซ่บเด้อ
จำมือพอ
เข้าดูเข้าดี
เป็นหยัง
เห่าบอกบอก มันเห่า
ห้าวก็ห้าววะ
นั่นเลยลงมาเลย
ผักโบราณนี่ก็แซ่บเด้อ อาจ้าเป็นจานนะ
อยู่ให้แล้วจ่อย
เจ้าคือห่อไหวเหรอวะ
เข้าไปเลยนี่เขาจะบัวบอก
เอาก่อน
กิน ข้าว
ตำ
เข้าไปทางนี้
ก็ตำใส่ประเด็นดี แล้วเอ็ดโบราณ เราเห็นผักอันนี้เราเลยเอ็ดโบราณผัก
ผักอัน ล้มกับโบราณตำบักหุ่งกับตำโบราณ
ผักอันนี้เขาให้กินมื้อละ
ล่ะพี่น้องปองไปอ้ายชายหญิงเอ้ยคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรได้มีฮอดข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้ยข้าวปุ้นมานำหลังยายเพิ่นไปลวกอยู่เพิ่นว่า ยาวมาพอสมมาภาควรแล้วตอนนี้ก็คลิปนี้ก็อยู่ประมาณ6นาที17วินะเอาโอ้ยสาวเพิ่นโซ่ประแดะตอนพี่น้องเดี๋ยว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 เบิ่ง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 สิสะก่อนเพิ่นว่าสิสะก่อน สิประแดะโซ่พี่น้องสะก่อนเดี๋ยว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  กินซุ่มแซวยามเที่ยงพี่น้องโอ้ยแซ่บ เบิ่ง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 ค่อยละสิปลาแดะนี่สิเป็นตอนนี่ โอ้ย จับปลาแดะมาละสิโอ้ยนี่แน่นี่แน่โอ้โห กินบาทนี่ โหมนะ <laughs> คลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ